สวัสดีค่ะ คือวันนี้ก็มาคุยกันต่อเรื่อง หัวเหว่ยนะคะ ลูกสาวหัวเหว่ยก็ได้รับการประกันตัวตามเป็นไปตามที่คาดหมายไว้นะคะ เพื่อลด แรงกดดันนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะถามว่า แล้วก็นะคะตาม เงื่อนไขทั้งหมด 16 เงื่อนไขนะคะ อย่างเช่นจะต้องอยู่บ้านภายในเวลานี้ถึงเวลานี้นะคะ ห้ามออกนอกประเทศนะคะ ถ้าหากจะไปหาหมอในเวลาที่กำหนดว่าจะต้องอยู่บ้าน คุณต้องมีใบ รับรองแพทย์หรือว่า permission จาก ใบอนุญาตจากศาลนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็จะต้องมีกล้องจับนะคะ หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านนะคะ แล้วจะต้องใส่กำไลข้อเท้านะคะ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ คุณไปไหนคุณเคลื่อนไหวไปไหนก็สามารถรู้ได้ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าคุณเอาออกก็รู้อีกนะ <laughs> ฉะนั้นก็เหมือนกับ ก็เหมือนถูกกักขังนั่นแหละค่ะ กักบริเวณนะคะ กักบริเวณ จะถามว่าแล้วเงินสดนะคะ เงินสดก็ จะประมาณ10 million นะคะ 10 million บาทนั้น เธอก็เอาบ้านที่เธอ เป็นเจ้าของอยู่ที่แวนคูเวอร์2หลัง ซึ่งก็มีมูลค่าประมาณ10 ล้านเหรียญนั่นแหละค่ะ บ้านแต่ละหลังของเธอก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทไทยนะคะ 3,000 ล้านบาทไทย ก็ ไม่ใช่ 3,000 บาท 1,500 ล้านบาทไทยนะคะ ก็อะไรอ่ะ ก็จบลงด้วยนะคะ ด้วยการให้ประกันตัวในช่วงนี้ก่อนนะคะ และจะขึ้นศาลอีกทีก็เดือน กุมภาพันธ์นะคะ ขึ้นศาลอีกที ก็คงจะเยิ่นเย้อเพราะว่า ถ้ารีบด่วน ส่งตัวไปให้อเมริกาเนี่ย มันก็จะทำให้ เธออาจจะสิ้นอิสรภาพได้เร็วขึ้น ฉะนั้นการที่เธอ ได้ประกันตัวนี่ก็อาจจะช่วงระยะเวลายาว นะ อาจจะปี2ปีนั่นแหละนะคะ แล้วตอนนี้ก็ จะบอกว่า เธอพอใจไหมนะคะ พอใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าหมดความกังวลไหม ไม่หมดความกังวลนะคะ เท่าที่ดูจากอาการแล้วนะ เธอก็ยังเหมือนกับคนหมดแรง หมดกำลังใจ หมด อารมณ์นะคะ สิ้นเหมือนกับว่าเธอเครียดนะคะ ทั้งสามีทั้งเธอเองนะ ทั้งรัฐบาลจีนก็เครียด เพราะว่าถ้าทำจริงเนี่ย แล้วมันมีการสุ่มเสี่ยงทำจริงด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าเธอได้ขายหุ้นให้กับอิหร่านจริง แล้วก็นะคะ แล้วก็ รัฐบาลโอบามาเมื่อปี 09 ก็ เธอรีบขายหุ้นก่อนที่โอบามาจะตราเป็นกฎหมายว่าห้ามนะ ออกกฎหมายห้ามนะคะ ห้ามขายชิ้นส่วนซึ่งผลิตจาก US เนี่ยส่งไปให้ ประเทศที่ระบุในสัญญาประเภทที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐนะคะมันก็มีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์อยู่ว่าตอนนี้ทรัมป์ก็คล้ายๆว่าทรัมป์ก็ เป็นประธานาธิบดีนะคะซึ่งเป็นของอีกพรรคหนึ่งคือ Republican ก็ เขาจะ พยายาม discredit ของพรรค Democrat ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะเป็นกฎหมายจากพรรค Democrat เขาก็จะพยายามที่จะไม่ให้เครดิตนะพยายามจะยกเลิกพยายามจะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะอันนั้นนี่ก็เป็นความอาจจะเป็นความหวังของคนจีนก็ได้นะคะที่ว่าเข้าทางทรัมป์นะคะเข้าทางทรัมป์แล้วก็เขาเรียกว่า lobbyist นะคะคือหมายความว่าแทรกแซงไปเลยนะประมาณนี้นะคะ ถามว่าถูกต้องไหมนะคะ ไม่ถูกต้องหรอกเพราะว่าคุณมาทำเพื่อประโยชน์ของคุณนะคะคุณมาทำเพื่อประโยชน์ของคุณเองนะคะ ฉะนั้นพวกนี้เขาจะเล่นกันตามกฎหมายนะคะแต่ว่าง่ายไหมที่ว่าทรัมป์จะเปลี่ยนแปลงสัญญา กฎหมายฉบับนี้ จะยากเพราะว่าตอนนี้เดโมแครตเขาก็ มีเสียงส่วนมาก ในสภานะคะฉะนั้นกฎหมายนี้จะคงจะออกยากอยู่นะคะถ้าจะออกยากอยู่นะคะ ถ้าจะแทรกแซงก็แทรกแซงได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยากอยู่ถามว่าจะแทรกแซงแคนาดาได้ไหมไม่ได้ค่ะแทรกแซงแคนาดาไม่ได้เพราะว่าแคนาดาเขาก็ independent เขามีอิสระในการ พิจารณา คดีตามกระบวนการกฎหมายของเขานะศาลของเขาก็มีความ อะไรอะ มีความยุติธรรมนะคะ เชื่อถือได้นะ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาแทรกแซงแล้วคุณบอกคุณจะแทรกแซงละอะไรเงี้ยเพื่อประโยชน์ของคุณอะไรเงี้ยไม่ได้นะ จริงๆแล้วแคนาดาก็ทำตามกฎหมายนะมีหลายคนว่าทำไมแคนาดาต้องทำตามคำสั่งของ อเมริกานะ จริงๆแล้วนะถ้าเทียบกับคดีของ เนนคำนะคะที่ถูกจับที่อเมริกานะอันนี้ที่ฉันเปรียบเทียบให้ฟังนะ เนนคำเนี่ยได้รับการขอร้องจากประเทศไทยว่า นี่เป็นอาชญากรนะคะทำผิดนี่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 นะคะ ขอให้สหรัฐส่งมาทำไมขอให้สหรัฐส่งมาเพราะว่า เป็นคู่สัญญานะคะเป็นคู่สัญญาว่าถ้ามีผู้ร้ายข้ามชาติเนี่ย ของเราหนีไปชาติเขาของเขาหนีไปชาติเราเนี่ย เราจะต้อง ส่งตัวเมื่อมีคำขอมาเมื่อมีหลักฐานขอมานะคะดังนั้นก็ นะดิฉันก็เลยอยากจะบอกว่า มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะอย่างที่บอกไปมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะเพราะว่าคุณอยู่ ประเทศทุกประเทศนี้ต้อง ปฏิบัติตามและเคารพกฎหมายรัฐธรรมนูญของตัวเองแล้วก็ข้อสัญญาตกลงต่างๆระหว่างประเทศด้วยนะคะไม่ใช่คุณจะทำตามอำเภอใจถ้าทำอำเภอใจนะโลกมันก็คงจะอยู่ไม่ได้อยู่ยากนะคะคงจะตีกันทุกวันนะคะ ถล่มกันทุกวันนะคะนั้นกฎหมายก็คือเป็นข้อยุตินั่นเองเมื่อมีการขัดแย้งนะคะก็ทุกอย่างก็ทำตามกฎหมายนะคะ กฎระเบียบนะคะเพื่อให้สังคมมันมีระเบียบมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ ถามว่าทรัมป์จะแทรกแซงได้หรือไม่ได้นี่ก็คอยดูกันนะคะว่าเขาจะมาลักษณะไหนนะเพราะทรัมป์นี่ก็คล้ายๆว่า เป็นประเภท เรื่องศีลธรรมคุณธรรมนี่ก็ไม่มีหรอกนะคะมีก็มีน้อยนะคะ ไม่มีเลยว่างั้นเถอะอ้าว <laughs> แทบจะไม่มีเลย <laughs> ไม่สนใจ <laughs> นะคะก็เป็นปัญหานะคะก็เป็นปัญหาของ อเมริกาอยู่อเมริกาก็แก้ปัญหาไม่ได้อยู่แล้วนะคะเรื่องความเหลื่อมล้ำความ อะไรอะความเหยียด กันเองนะคะการเคารพกฎหมายนะคะ ถือปืนไปยิงกันบึ้มบึ้มบึ้มอะไรเงี้ยนะคะก็ยังมีอยู่นะคะก็ดูแลกันไม่ได้นะคะก็ยังจัดการกันไม่ได้นะคะ ฉะนั้นก็ดิฉันก็มานะคะ เรียนให้ท่านทราบนะเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะคะว่า เป็นไปตามคาดหมายเธอได้รับการประกันตัวนะโลกก็คูลดาวน์ลงนิดนึงนะคะในใจของเราก็คูลดาวน์นิดนึงใครจะเชียร์ใครก็เอาตามถนัดเลยนะคะสวัสดีค่ะ